สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับ Teacher Yuwada นะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ลับสมอง ข้อที่ 1 ถามว่า มีหลักฐานใดแสดงให้เห็นว่า พระพุทธศาสนานิกายมหายานเคยเจริญรุ่งเรืองในประเทศอินโดนีเซีย ข้อก รูปธรรมจักร ข้อขอพระพุทธรูปสลักหินบนเนินเขา ข้อคอสถูปเจดีย์ที่พบโดยทั่วไป ข้องอพระวิหารบุโรพุทโธ ข้อที่ 2 ถามว่า พระพุทธศาสนาในประเทศกัมพูชา ได้รับแนวการปฏิบัติตามแบบพระสงฆ์จากประเทศใด ข้อกอประเทศไทย ข้อขอประเทศอินเดีย ข้อคอประเทศศรีลังกา ข้องอประเทศลาว ข้อที่ 3 ถามว่า พระพุทธศาสนาได้เผยแผ่เข้าสู่ประเทศลาวในยุคสมัยใด ข้อกอสมัยสุโขทัย ข้อขอยุคอาณาจักรศรีวิชัย ข้อคอยุคอาณาจักรล้านช้าง ข้องอยุคอาณาจักรล้านนา ข้อที่ 4 ชาวสิงคโปร์ส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนานิกายใด ข้อกอขงจื๊อ ข้อขอเต๋า ข้อคอเถรวาท ข้องอมหายาน ข้อที่ 5 ประเทศใดมีผู้นับถือพระพุทธศาสนาน้อยที่สุด ข้อกไทย ข้อขอเมียนมา ข้อคอสิงคโปร์ ข้องอมาเลเซีย เฉลย ข้อที่ 1 ตอบข้องอ พระวิหารบุโรพุทโธ ข้อที่ 2 ตอบข้อกอประเทศไทย ข้อที่ 3 ตอบข้อคอยุคอาณาจักรล้านช้าง ข้อที่ 5 ตอบข้องอมาเลเซีย หัวข้อที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ชื่อเรื่องว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้าน เอ๊ะ teacher อยากรู้จังเลยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าประเทศเพื่อนบ้านของเรามีประเทศอะไรบ้างคะ ประวัติและความสำคัญของพระพุทธศาสนานะคะ พระพุทธศาสนานะคะได้เผยแผ่เข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ เป็นเวลาช้านานนะคะ จนกลายเป็นศาสนานะคะที่สำคัญของหลายๆประเทศนะคะ และเป็นที่มาของวัฒนธรรมประเพณีที่สำคัญต่างๆมากมายนะคะ การเรียนรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาในประเทศเพื่อนบ้านของไทยนะคะ จะช่วยให้เราเข้าใจ และเห็นความสัมพันธ์ระหว่างพระพุทธศาสนากับสภาพสังคม และวัฒนธรรมนะคะของประเทศเพื่อนบ้านได้ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ การเผยแผ่และการนับถือพระพุทธศาสนาในประเทศเพื่อนบ้านนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 3 พระเจ้าอโศกมหาราชได้จัดส่งสมณทูตไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนต่างๆนะคะ จนฝังรากลึกนะคะ แล้วกลายเป็นศาสนาสำคัญของหลายประเทศนะคะ มาจวบจนปัจจุบันนั่นเองค่ะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเมียนมานะคะ พระพุทธศาสนาที่เข้าสู่ประเทศเมียนมาในระยะแรกเป็นนิกายเถรวาท โดยผ่านเข้ามาทางเมืองสุธรรมวดีหรือสะเทิมนะคะ ซึ่งเป็นเมืองของชาวมอญค่ะ สมัยพระเจ้าอนุรุทธมหาราชนะคะ ทรงรวบรวมพม่าให้เป็นแผ่นดินเดียวกันนะคะ และสถาปนาเมืองพุกามนะคะ เป็นราชธานีค่ะ ในช่วงนี้นะคะ พระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ จากแคว้นเบงกอลของอินเดียนะคะ เข้าสู่เมืองพุกามนะคะ แต่พระเจ้าอนุรุทธมหาราชนะคะ ไม่ทรงศรัทธาในนิกายมหายานค่ะ กลับทรงเลื่อมใสในนิกายเถรวาทนะคะ พระองค์ทรงทราบว่านิกายเถรวาทนะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองมาก ในอาณาจักรของมอญนะคะ จึงส่งพระราชสารนะคะ ไปถึงเจ้าเมืองผู้ครองเมืองสุธรรมวดีนะคะ เพื่อทูลขอพระไตรปิฎกจำนวนหนึ่งนะคะ ไปยังเมืองพุกามนะคะ แต่เจ้าผู้ครองเมืองสุธรรมวดีนะคะ ไม่ยินยอมค่ะ จึงเกิดเป็นชนวนทำให้เกิดการสู้รบกันนะคะ ปรากฏว่าพม่านะคะ เป็นฝ่ายชนะนะคะ จึงทำให้เกิดการทำลายเมืองสุธรรมวดีนะคะ และได้นำพระภิกษุและพระไตรปิฎกขึ้นไปยังเมืองพุกามนะคะ ส่งผลให้พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทนะคะ ได้แผ่ขยายไปทั่วอาณาจักรพม่าตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ สมัยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษนะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์ถูกโค่นล้มค่ะ พระพุทธศาสนาถูกละเลยนะคะ และขาดการทำนุบำรุงค่ะ แต่พุทธศาสนิกชนชาวพม่านะคะ ก็ยังคงยึดมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนานะคะ และคอยประคับประคองพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดมาค่ะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเมียนมานะคะ สมัยได้รับเอกราชจนถึงปัจจุบันนะคะ หลังจากพม่าเป็นอิสระจากการครอบครองของประเทศอังกฤษนะคะ รัฐบาลนะคะได้พยายามฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ รัฐบาลพม่านะคะได้ตรากฎหมายรับรองว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ ปัจจุบันนะคะพระพุทธศาสนาในเมียนมานะคะ ได้รับการฟื้นฟูให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยชาวเมียนมานะคะกว่า85%นะคะ นับถือพระพุทธศาสนาค่ะ พระเจดีย์ชเวดากองประเทศเมียนมานะคะ เป็นพุทธศาสนสถานอันงดงามและยิ่งใหญ่นะคะ เป็นศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนชาวเมียนมานะคะ มาอย่างยาวนานค่ะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศลาวนะคะ ในรัชสมัยของพระเจ้าฟ้างุ้มนะคะ แห่งอาณาจักรล้านช้างค่ะ เนื่องจากพระมเหสีของพระองค์นะคะ ทรงเคารพนับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทมาก่อนค่ะ เมื่อพระนางนะคะเสด็จมาประทับที่อาณาจักรล้านช้างนะคะ ทรงรู้สึกไม่สบายพระทัยค่ะ จากการพบเห็นชาวเมืองนะคะ เคารพผีสางเทวดาค่ะ จึงกราบทูลให้พระเจ้าฟ้างุ้มนะคะ แต่งตั้งคณะราชทูตไปทูลขอพระสงฆ์จากอาณาจักรกัมพูชานะคะ เพื่อมาช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ พระพุทธศาสนานิกายเถรวาทค่ะ ก็เจริญรุ่งเรืองในประเทศลาวนะคะ และก็ได้กลายมาเป็นศาสนาประจำชาติไปในที่สุดค่ะ สมัยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะคะ พระพุทธศาสนาในประเทศลาวนะคะ ก็เสื่อมโทรมลงนะคะ เพราะขาดการทำนุบำรุงนะคะ แต่ประชาชนก็ยังคงยึดถือศรัทธานะคะ และยกย่องให้เป็นศาสนาประจำชาติเสมอมาค่ะ สมัยคอมมิวนิสต์นะคะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศลาวนะคะ เสื่อมโทรมมากค่ะ เพราะรัฐบาลคอมมิวนิสต์นะคะ ลดความสำคัญของพระพุทธศาสนาทุกวิถีทางเลยนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ ห้ามชาวบ้านนะคะทำบุญตักบาตร ไม่ให้มีการบวชพระภิกษุและสามเณรนะคะ ไม่ให้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมนะคะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศลาวสมัยปัจจุบันนะคะ หลังเหตุการณ์ทางการเมืองเริ่มผ่อนคลายนะคะ พระพุทธศาสนาในลาวนะคะ ก็ได้รับการฟื้นฟูนะคะ ให้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งนะคะ พระพุทธศาสนาในประเทศลาวนะคะ เป็นศาสนาประจำชาตินะคะ โดยประชาชนลาวค่ะ กว่า90%นับถือพระพุทธศาสนานะคะ พระธาตุหลวง ประเทศลาว สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช พระพุทธศาสนาในประเทศกัมพูชานะคะ พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าสู่ประเทศกัมพูชาราวพุทธศตวรรษที่ 8 นะคะ ซึ่งเป็นช่วงที่อาณาจักรฟูนันนะคะ เจริญรุ่งเรืองอยู่ทางทิศใต้ของดินแดนที่เป็นประเทศกัมพูชาในปัจจุบันค่ะ อาณาจักรฟูนันนะคะ เป็นอาณาจักรใหญ่ค่ะ มีสัมพันธไมตรีอันดีกับประเทศจีนและอินเดียนะคะ จึงได้รับอิทธิพลพระพุทธศาสนานิกายมหายานค่ะ จากประเทศทั้งสอง แต่พระพุทธศาสนาก็ต้องเสื่อมลงนะคะ เมื่ออาณาจักรกัมพูชาค่ะ ย้ายเมืองหลวงมาอยู่ที่กรุงพนมเปญนะคะ และต้องทำสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านตลอดเวลานะคะ รวมถึงปัญหาการต่อสู้แย่งชิงราชสมบัติภายในราชวงศ์กัมพูชาด้วยนะคะ ปราสาทบายนในประเทศกัมพูชานะคะ สลักพระพักตร์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรนะคะ ตามคติความเชื่อในพระพุทธศาสนานิกายมหายานค่ะ ซึ่งเจริญรุ่งเรืองในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 นะคะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศกัมพูชาสมัยพระเจ้าหิรักรามาธิบดีนะคะ มีการฟื้นฟูพระพุทธศาสนานะคะ โดยการจัดตั้งโรงเรียนสอนพระปริยธรรมขั้นสูงนะคะ ในกรุงพนมเปญนะคะ มีชื่อว่าศาลาบาลีชั้นสูง และมีการนำเอานิกายธรรมยุตจากไทยนะคะ เข้าไปประดิษฐานในกัมพูชาเป็นครั้งแรกค่ะ ในสมัยคอมมิวนิสต์นะคะ กลุ่มเขมรแดงค่ะ ได้ปราบปรามชาวพุทธนะคะ และพระสงฆ์ที่ไม่เห็นด้วยกับระบอบการปกครองของตนค่ะ มีการรื้อทำลายวัดนะคะ ประกาศห้ามประชาชนนะคะทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะทำให้พระพุทธศาสนาในประเทศกัมพูชานะคะ เสื่อมโทรมลงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในสมัยปัจจุบันนะคะ หลังสงครามกลางเมืองสงบลงนะคะ พระพุทธศาสนาก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้นมาอีกครั้งนะคะ ในฐานะศาสนาประจำชาติค่ะ ซึ่งมีประชาชนนะคะกว่า 95% นะคะ นับถือพระพุทธศาสนาค่ะ แล้วมีการแบ่งพระสงฆ์นะคะ ออกเป็น2คณะค่ะ เป็น2นิกายนะคะ คือมหานิกายและก็ธรรมยุตนิกายนะคะ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชนิกายละ1พระองค์ค่ะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศเวียดนามนะคะ ประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์กับประเทศจีนมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ โดยจีนนะคะเข้ามายึดเวียดนามเป็นเมืองขึ้นค่ะ และปกครองเวียดนามอยู่หลายร้อยปีเลยนะคะ จนเวียดนามเกือบกลายเป็นรัฐหนึ่งของจีนค่ะ ดังนั้นเมื่อจีนนับถือศาสนาใด ศาสนานั้นก็จะมาเผยแผ่เข้ามาในเวียดนามด้วยนะคะ เริ่มแรกอิทธิพลของลัทธิเต๋าและลัทธิขงจื๊อค่ะ ได้เผยแผ่เข้ามาสู่ประเทศเวียดนามนะคะ จนถึงพ.ศ. 732 ค่ะ คณะทูตจากจีนหลายคณะนะคะ จึงได้เดินทางเข้ามาเผยแผ่พระพุทธศาสนามหายานนะคะ ในเวียดนามค่ะ พระพุทธศาสนาในสมัยเริ่มแรกนะคะ ยังไม่เป็นที่นิยมกันมากนักในประเทศเวียดนามนะคะ จนกระทั่งราชวงศ์ดินค่ะ ได้ขึ้นมามีอำนาจปกครองเวียดนามนะคะ พระพุทธศาสนานิกายมหายานค่ะ จึงได้รับการฟื้นฟูและนับถือกันอย่างแพร่หลายมากขึ้นค่ะ ประเทศเวียดนามสมัยตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสนะคะ พระพุทธศาสนาค่ะได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักเลยนะคะ เพราะชาวพุทธได้ร่วมกันจัดตั้งขบวนการชาตินิยมนะคะ เพื่อทำสงครามกับฝรั่งเศสค่ะ รัฐบาลฝรั่งเศสจึงเข้าควบคุมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างใกล้ชิดนะคะ มีการทำลายหนังสือและคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาจำนวนมากค่ะ ชาวเวียดนามนะคะที่สมัครทำงานกับรัฐบาลฝรั่งเศสนะคะจำเป็นต้องโอนสัญชาติเป็นชาวฝรั่งเศสแล้วค่ะ และเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกค่ะ สมัยหลังสงครามเวียดนาม เวียดนามเหนือและเวียดนามใต้รวมกันเป็นหนึ่งเดียวในชื่อ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม พระพุทธศาสนาถูกเหล่าคอมมิวนิสต์ทำให้เสื่อมโทรมลงมากขึ้น ประชาชนถูกจำกัดสิทธิ์ในการนับถือศาสนา ห้ามมิให้มีการเผยแผ่ศาสนาทุกศาสนานะคะ วัดและพระสงฆ์ถูกทำร้าย พระสงฆ์และชาวพุทธบางส่วนต้องอพยพลี้ภัยค่ะ ท่านติช นัทฮัน พระภิกษุชาวเวียดนามซึ่งได้ลี้ภัยคอมมิวนิสต์นะคะ ไปพำนักในประเทศฝรั่งเศสและได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่ในหมู่บ้านพลัม ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ประเทศเวียดนามในสมัยปัจจุบันนะคะ เมื่อสงครามในคาบสมุทรอินโดจีนสงบลงนะคะ และมีสันติภาพมากขึ้น ชาวพุทธบางกลุ่มจึงมีความพยายามนะคะ ที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในเวียดนามขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ไม่ประสบผลสำเร็จมากนักนะคะ ทั้งนี้เพราะมีพระสงฆ์นิกายมหายานนะคะ เหลือเพียงไม่กี่รูป และชาวเวียดนามรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ก็นิยมเข้ารีต เพื่อนับถือศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศมาเลเซียนะคะ ดินแดนประเทศมาเลเซียแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนหนึ่งอยู่บนแหลมมาลายูนะคะ และอีกส่วนหนึ่งอยู่บนเกาะเบอร์เนียวค่ะ นักประวัติศาสตร์นะคะสันนิษฐานว่าพระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าสู่ประเทศมาเลเซียนะคะ เมื่อประมาณพุทธศตวรรษที่ 3 ค่ะ โดยระยะแรกนะคะ เป็นแบบเถรวาทค่ะ แต่มีผู้นับถือไม่มากนักนะคะ จนกระทั่งพุทธศตวรรษที่ 12 เมื่อแหลมมาลายูนะคะ ตกอยู่ภายใต้การปกครองของอาณาจักรศรีวิชัยค่ะ พระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ จึงได้เผยแผ่เข้าสู่บริเวณนี้ค่ะ แต่ก็ต้องได้รับผลกระทบอย่างหนักนะคะ ในรัชสมัยของพระเจ้าปรเมศค่ะ แห่งอาณาจักรมะละกาค่ะ เมื่อพระองค์นะคะได้เปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามค่ะ แม้ว่าประชาชนส่วนใหญ่นะคะ ยังคงนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานอยู่เช่นเดิมค่ะ จนถึงสมัยของสุลต่านมัตโมชาค่ะ พระองค์นะคะทรงเลื่อมใสในศาสนาอิสลามมากนะคะ จนศาสนาอิสลามได้กลายเป็นศาสนาประจำชาติของประเทศมาเลเซียไปในที่สุดค่ะ ปัจจุบันนะคะ พระพุทธศาสนาในมาเลเซียนะคะ มีบทบาทในหมู่ชาวจีน ชาวไทย และชาวเมียนมานะคะ ซึ่งมีอัตราพุทธศาสนิกชนอยู่ในมาเลเซียนะคะ ประมาณร้อยละ 19 ค่ะ มีการสร้างวัดใหม่ๆนะคะ โดยมีวัดไทยที่สำคัญอย่างเช่น วัดเชตวันนะคะ วัดชัยมังคลาราม วัดฐานเซียงประเทศมาเลเซียค่ะ วัดพุทธไทยเชตวันนะคะ รัฐสลังงอค่ะ ประเทศมาเลเซียค่ะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศสิงคโปร์นะคะ สิงคโปร์เป็นประเทศที่แยกตัวออกมาจากมาเลเซียนะคะ การเข้ามาและการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสิงคโปร์นะคะ จึงมีลักษณะเช่นเดียวกับมาเลเซียค่ะ แต่จะมีความรุ่งเรืองนะคะ และมั่นคงมากกว่านะคะ เนื่องด้วยเหตุผลสำคัญดังนี้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ พลเมืองสิงคโปร์ส่วนใหญ่ค่ะ เป็นชาวจีนที่นับถือนิกายมหายานนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งค่ะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในสิงคโปร์นะคะดำเนินไปอย่างจริงจังค่ะ ปัจจุบันนะคะ พระพุทธศาสนาในสิงคโปร์นะคะ ได้รับความสนใจจากพุทธศาสนิกชนนะคะ ในการเข้ามาร่วมกิจกรรมต่างๆค่ะ โดยมีการจัดตั้งหน่วยงานและสมาคมนะคะ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่สำคัญนะคะ ตัวอย่างเช่น สหภาพพุทธศาสนิกชน สถาบันสตรีชาวพุทธสิงคโปร์ องค์การพุทธยานแห่งสิงคโปร์ค่ะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในประเทศอินโดนีเซียนะคะ พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าสู่ประเทศอินโดนีเซียในช่วงพุทธศตวรรษที่ 3 คราวที่พระเจ้าอโศกมหาราชค่ะ ทรงส่งพระโสนะและพระอุตระนะคะ เดินทางมาเผยแผ่พระพุทธศาสนาค่ะ แต่พระพุทธศาสนาในอินโดนีเซียนะคะ ก็ถึงจุดเสื่อมในสมัยพุทธศตวรรษที่ 19 ค่ะ เมื่ออาณาจักรมัชฌปาหิตนะคะ ขึ้นมามีอำนาจแทนนะคะ แล้วมีกษัตริย์พระนามว่าระเด่นปาทานะคะ ทรงมีศรัทธาในศาสนาอิสลามมากค่ะ ทรงประกาศห้ามการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอาณาจักรนี้นะคะ แล้วทรงยกย่องให้ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาประจำชาติค่ะ นับตั้งแต่นั้นมานะคะ ศาสนาอิสลามจึงกลายเป็นศาสนาที่ชาวอินโดนีเซียส่วนใหญ่นับถือนะคะ ส่วนชาวอินโดนีเซียที่ยังมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ ก็ยังคงมีอยู่ค่ะ แต่อยู่ประปรายในเกาะชวา สุมาตราและบาหลีค่ะ ปัจจุบันนะคะ ชาวอินโดนีเซียส่วนหนึ่งนับถือพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่จะอยู่บนเกาะบาหลีนะคะ รัฐบาลอินโดนีเซียนะคะให้การรับรองว่าพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหนึ่งของชาวอินโดนีเซียนะคะ มีการจัดตั้งสมาคมเพื่อสอนพระพุทธศาสนาแก่เยาวชนของอินโดนีเซียด้วยนะคะ ด้วยการบรรยายธรรม การปฏิบัติสมาธินะคะ การออกวารสารเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นต้นค่ะ พระเจดีย์บุโรพุทโธนะคะ พุทธศาสนสถานที่สะท้อนความรุ่งเรือง และความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของชาวอินโดนีเซียในอดีตนะคะ เรามาสรุปเรื่องที่เราเรียนในวันนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ประเทศเมียนมานะคะ พระพุทธศาสนาในประเทศเมียนมา มาครั้งแรกที่เมืองสุธรรมวดี และรุ่งเรืองในสมัยพระเจ้าอนุรุทธมหาราชค่ะ ทรงสถาปนาเมืองพุกามนะคะ เป็นราชธานีค่ะ ปัจจุบันชาวเมียนมา90%นะคะ นับถือพระพุทธศาสนานิกายเถรวาทค่ะ ประเทศลาวนะคะ พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าสู่ลาวในสมัยพระเจ้าฟ้างุ้มนะคะ อาณาจักรล้านช้าง โดยนิมนต์พระสงฆ์จากอาณาจักรกัมพูชานะคะ เข้ามาเผยแผ่ศาสนาครั้งแรก และฟื้นฟูพระพุทธศาสนาหลังสิ้นสุดสงครามโลก โดยศึกษานำแนวทางพระพุทธศาสนาจากประเทศไทยค่ะ ปัจจุบันนะคะลาวมีวัดอยู่ประมาณนะคะ 2,827 วัดนะคะ และมีพระสงฆ์และสามเณรนะคะ ประมาณ 15,000 กว่ารูปค่ะ ประเทศกัมพูชานะคะ พระพุทธศาสนาในยุคแรกเป็นนิกายมหายานค่ะ ในยุคอาณาจักรฟูนันนะคะ พระพุทธศาสนากลับมาฟื้นฟูอีกครั้งสมัยพระเจ้าหิรักรามาธิบดีค่ะ โดยพระภิกษุชาวกัมพูชาเข้ามาศึกษาพระพุทธศาสนาในกรุงเทพนะคะ แล้วนำต้นแบบนิกายธรรมยุตเข้าไปเผยแผ่ในประเทศกัมพูชาค่ะ ปัจจุบันนะคะสถานการณ์พระพุทธศาสนามีแนวโน้มดีขึ้นค่ะ มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์ขึ้น คือมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาพระศรีหานุราชค่ะ ประเทศเวียดนาม พระพุทธศาสนาในเวียดนามเป็นนิกายมหายานนะคะ โดยเผยแผ่มาจากประเทศจีน และได้เสื่อมลงในยุคการเข้ามาล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกนะคะ ปัจจุบันพระพุทธศาสนามีผู้คนนับถือไม่มากนักนะคะ ชาวเวียดนามรุ่นใหม่นิยมไปเข้ารีตเพื่อนับถือศาสนาคริสต์ค่ะ ประเทศมาเลเซียนะคะ พระพุทธศาสนาเข้าสู่มาเลเซียพุทธศตวรรษที่ 12 แบบนิกายเถรวาทและนิกายมหายานในอาณาจักรศรีวิชัยนะคะ แต่พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองได้ไม่นานนะคะ เมื่อผู้ครองนครนะคะหันไปนับถือศาสนาอิสลามค่ะ ปัจจุบันนะคะยังมีผู้คนเชื้อสายจีนนะคะ ในมาเลเซียนับถือพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่นนะคะ และรัฐบาลมาเลเซียนะคะก็ได้ประกาศให้วันวิสาขบูชานะคะ เป็นวันหยุดราชการด้วยค่ะ ประเทศสิงคโปร์นะคะ พระพุทธศาสนาในสิงคโปร์เป็นแบบองค์กรต่างๆนะคะ ในรูปแบบของสังคมสงเคราะห์ ส่วนใหญ่นับถือนิกายมหายานนะคะ มีการจัดตั้งองค์กรคณะสงฆ์สิงคโปร์ค่ะ ปัจจุบันชาวสิงคโปร์ยังคงนับถือพระพุทธศาสนาแบบมหายานเป็นส่วนใหญ่นะคะ ประเทศอินโดนีเซียนะคะ พระพุทธศาสนาเผยแผ่เข้าสู่เกาะชวาในพุทธศตวรรษที่ 3 นะคะ สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชของอินเดียนะคะ เป็นแบบนิกายมหายานค่ะ มารุ่งเรืองในสมัยอาณาจักรศรีวิชัยนะคะ แต่พระพุทธศาสนานะคะก็เสื่อมลงในพุทธศตวรรษที่ 19 นะคะ พร้อมกับอาณาจักรศรีวิชัยนะคะ ต่อมาอาณาจักรมัชฌปหิตเรืองอำนาจนะคะ และกษัตริย์นะคะก็ทรงนับถือศาสนาอิสลามทำให้พระพุทธศาสนาเสื่อมลงนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะ พระพุทธศาสนาในอินโดนีเซียนะคะ ค่อยๆฟื้นฟูนะคะ โดยส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีนนะคะ ที่ประกาศตนเป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ เพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ โดยมีศูนย์รวมนะคะอยู่ที่บุโรพุทโธค่ะ นักเรียนมาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพแสดงความคิดนะคะ เรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเข้าสู่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะทำลงในกระดาษ A4 นะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนไปในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ